ตลาดนมถั่วเหลืองยังเติบโตต่อเนื่องล่าสุดบริษัทแลคตาซอยจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องดื่มนมถั่วเหลืองแลคตาซอยเปิดแคมเปญใหม่คว้าตัวศิลปินสุดฮอต เปเปอร์ แพลนส์ นั่งแท่นพรีเซนเตอร์พร้อมทำเพลงประกอบหนังโฆษณาแลคตาซอยหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตรในงานแลคตาซอย Get to Get สองพันยี่สิบสามนางสาวมลิกาจิระพัฒนกุลผู้จัดการใหญ่ฝ่ายขายบริษัทแลคตาซอยกล่าวว่าปีนี้แลคตาซอยรุกตลาดทั้งในและต่างประเทศในกลุ่มอินโดไชน่าอย่างเต็มที่ด้วยการเพิ่มพื้นที่คลังสินค้าขณะเดียวกันยังพัฒนาในส่วนของออนไลน์ปรับโฉมเว็บไซต์ให้ทันสมัยรองรับอีคอมเมิร์ซและจัดทำระบบ ซี อาร์ เอ็ม อย่างเต็มรูปแบบที่สำคัญจะมีการปรับเปลี่ยนเครื่องจักรรุ่นใหม่ในโรงงานผลิตจังหวัดปราจีนบุรีขยายการผลิตเพิ่มขึ้นจากเดิมอีกสามร้อยล้านกล่องต่อปีรองรับการเติบโตทั้งในและต่างประเทศที่คาดว่าจะเติบโตราวร้อยละ ห้าถึงแปด
ถ้าทุกอย่างผ่อนคลายแล้วเรื่องของโควิดเรื่องของคนมาใช้ชีวิตปกติแล้วก็เรื่องของต่างประเทศสามารถเดินทางได้ตอนนี้รู้สึกว่าทุกอย่างเริ่มเปิดหมดแล้วเพราะคิดว่าน่าจะเป็นไซน์ที่บวกอะค่ะโอกาสของต่างประเทศก็มีค่อนข้างเยอะแต่ถ้าปีนี้เราตั้งใจจะลุยกับอินโดไชน่าก็คิดว่าน่าจะเพิ่มพอร์ตในส่วนของต่างประเทศมากขึ้นเป้าก็จะอยู่ที่
ใช่ใช่ เพิ่มมากขึ้น
สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์
ด้านนางสาวพันวนามหาทรัพย์ผู้จัดการฝ่ายโฆษณาและการตลาดสัมพันธ์บริษัทแลคตาซอยกล่าวว่ากลยุทธ์การทำตลาดได้ออกแคมเปญใหม่พร้อมเปิดตัวพรีเซนเตอร์ เปเปอร์ แพลนส์ ทำเพลงประกอบหนังโฆษณาแลคตาซอยหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตรโดยจะเปิดตัวภาพยนตร์โฆษณาในเดือนมีนาคมนี้แลคตาซอยอยู่คู่คนไทยมาร่วม สี่สิบ ปีได้เติบโตไปพร้อมๆกับคนไทยปัจจุบันมีเจ็ดรสชาติเจ็ดขนาดและเพื่อตอบสนองความต้องการผู้บริโภคจะมีการปรับสูตรบางรสชาติรวมถึงการพัฒนาสินค้าในหมวดแลคตาซอยโกซีรีส์ซึ่งจะออกมาในช่วงไตรมาสสองของปีนี้